สวัสดีครับ <coughs> เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะคลิปนี้เป็นคลิป ก็ มาเน้นย้ำกันอีกสักครั้งสำหรับ หวยรัฐบาลเมื่อคืนก็แทง เมื่อวาน ก็ซื้อไป เกือบพันนะฮะเกือบพันนะฮะเผลอๆถูกรางวัล ใหญ่ๆเข้าก็ได้เกือบแสนเหมือนกัน <laughs> เออ พอดีมันไปเจอเลข ไอ้ที่เรา ลงฮานอยแล้วลืมระบายสีเข้ามันเอะใจมันตรงกับเลข รัฐบาลของเราพอดีก็เลย ต้องรีบซื้อต้องรีบซื้อนะฮะส่วนเลขอะไรนั้นเดี๋ยวผมจะบอกในช่วงท้ายๆวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกฮะ คือ นี่เป็นหนังสือมนต์พิธีนะฮะมนต์พิธีขนาดกลางเล่มละ ห้าสิบบาท นะฮะแล้วก็มีอย่างเล็ก นี่นะอย่างเล็กเล่มละสามสิบห้าบาทสั่งใน TikTok นะฮะสั่งทาง TikTok ใครจะสั่งแล้วมา ให้ผมร่วมทำบุญก็ได้เล่มละสามสิบห้าบาท <laughs> หรือว่าจะให้ผมสั่งก็ได้ ก็ อันนี้ก็เขียนแล้วฮะเขียนแล้ว นี่ผมเขียนนะ ผมชื่อนายสมเด็จเชี่ยวชาญกลุ่มสูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตร นะฮะคนในกลุ่มก็ต้องได้ด้วย นะฮะ ไม่ใช่ <laughs> ทำกันแบบสุดๆไปเลย อันนี้ก็ ชื่อผมนะฮะแล้วก็กลุ่มนครหวยฟรี ทุกกลุ่มจะได้รับนะจะได้รับผลบุญ ที่ผมได้ร่วมสร้าง นะฮะนี่กลุ่มธงชัยมหาลาภ นะฮะทำทำแบบ เป็นกลุ่มเลย <laughs> เอาของจริงนะฮะไม่ใช่ของเทียม นี่นะฮะทั้งหมด หนึ่งลังสองลัง สามลังสี่ลังกับอีกไม่รู้ว่ากี่เล่ม <laughs> อันนี้ก็ ขออ่านหน่อยนะฮะอ่านหน่อยคุณวิภาเตชะพิทักษ์พร้อมครอบครัวนะฮะ คุณวิภาเตชะพิทักษ์พร้อมครอบครัว ไม่ใช่เล่มเดียวนะแต่ผมเอามานั่นแค่เล่มเดียว ก็ อันนี้ก็ ชื่อผมนะฮะชื่อผมกับคุณแม่ของผมซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบนะฮะก็สิบ สิบแปดปีแล้ว สิบแปดปีแล้วแวบเดียวนะสิบแปดปีผมออกจากบ้านมา ปีสี่เก้า ออกมาได้ปีแม่ผมเสีย แล้วก็ไม่เคยกลับไปอีกเลยผมออกแล้วไม่ไม่ได้กลับเลย นะฮะไม่ได้กลับบ้านเลย ก็ยกบ้านให้น้องไป ไม่เอาชีวิตผม ลูกผู้ชายไปตายเอาดาบหน้าไปหาเอาดาบหน้านะ อันนี้ก็คุณ ลำดวนคลองลาดพร้อมครอบครัวนะฮะ ก็ประกาศให้ ทั่วโลกได้รับรู้นะฮะผู้ผู้มีใจบุญใจกุศล ในกลุ่มของ ของผมนะฮะของผมคุณธนพรแซ่เอียพร้อมครอบครัว นะฮะใครอยากจะทำแบบนี้นะเชิญได้นะคุณ นาวาอากาศเอกเวชปันส่วนนะพร้อมครอบครัวนี้อยู่ประจีนนะประจีน สระแก้ว พี่มงคลสงวนสิทธิ์นี่อยู่เกาะล้านนะฮะมาทอดกฐินทุกปีที่วัดหนองคุณ อันนี้ก็นาวาอากาศเอกพิสิทธิ์ ไตรสุริยะ วงศ์นะฮะพร้อมครอบครัว นี่ร่วมกันทำบุญมา นี่เป็นเล่มเล่มใหญ่นะเดี๋ยวเล่มใหญ่นี่ วันนี้ผมจะ ไอ้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะนำข้าวสารนะฮะข้าวสาร ประมาณร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกว่ากว่ากิโลนะฮะก็คือนู่นนะฮะข้าวสาร สองกระสอบกับ สองถุงกระสอบละ สิบถุงถุงละห้าโลก็ห้าสิบถุงต่อหนึ่งกระสอบนะฮะ ก็จะไปที่วัด ช้างเผือกนะฮะอยู่ที่หนองมะโมง พร้อมด้วย อะไรพริกหอมกระเทียมเครื่องครัวพริกหอมกระเทียม นะพริกก็หนึ่งกิโล หอมหอมกระเทียมอย่างละสองกิโลแล้วก็น้ำดื่มน้ำดื่มอีกยี่สิบแพ็คยี่สิบยี่สิบเอ็ดแพ็คนะฮะ ยี่สิบเอ็ดแพ็คก็เอาไปเข้าโรงทานที่วัดงานฝังลูกนิมิตนะฮะงานฝังลูกนิมิตวัดช้างเผือก ไม่ได้ถ่ายรูปมาเมื่อวานผมไปแล้วไปถามไปไปดูไปดูวัดมันไปไม่ถูกก็เลยถามถามเข้าไปก็ไปดูที่วัดก็ไม่ได้ถ่ายรูปมานะแต่ว่าพรุ่งนี้ผมไปแล้วผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะว่า ผมทำจริง แล้วก็ไม่ได้บอกบุญกับใครส่วนใครจะ อนุโมทนาบุญก็เชิญได้นะเชิญได้ ทุกท่านนะทุกท่าน ก็ ใครที่ไม่ได้ทำก็อยู่ในกลุ่มธงชัยมหาลาภ กลุ่มนครหวยฟรีกลุ่มสูตรเด็ดเจ็ดชั่วโคตรและ กลุ่มใหม่นะฮะที่อยู่ในช่อง รัตนานะฮะรัตนาก็ ตอนนี้ก็ขอขอบพระคุณนะฮะช่องรัตนานี่มี ยอดผู้ติดตามสอง ร้อย กว่าคนแล้วฮะ <laughs> เมื่อวานเมื่อคืนไปเปิดดูไม่ได้ลงคลิปมาสองสามวันเพราะว่าผมงานยุ่งจริงๆงานยุ่งนะฮะงานยุ่ง เอ่อทำหลังคาบ้านนะบางทีว่าเมื่อวานก็ตาเจ็บนอนน้ำตาไหล <laughs> เพราะว่าผมเชื่อมเองนะเชื่อมเองแล้วเชื่อมเริ่มจะสวยแล้วแต่ก่อนนี้ก็เหมือนก็แต้มมาแล้วเดี๋ยวนี้ พอไปได้ เออเขาเรียกทูบอะ <laughs> ลวดเชื่อมดีมันก็เชื่อมดีไป เริ่มเริ่มเป็นแนวเป็นอะไรไปแล้วสบายแล้วนะฮะ ฮานอย สมุดฮานอยก็หมดแล้วสมุดนี่ก็หมดนะฮะ สมุดนี่ก็หมด เนี่ยทำอะไรไม่รู้หมด ไอ้ไอ้ไอ้ห้านี่ผมรูดไปนะฮะห้านี่ผมรูดเลยถือมันทุกใบแหละ สิบเก้าใบ ก็ หมดแล้วเหมือนกัน นี่นะหมดแล้ว หมดแล้วนะหมดแล้วใครจะ บริจาคมาก็ได้ได้บุญนะฮะเพราะว่าหวยนี่ผมส่งลงให้ฟรีฟรีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ฟรีลงฟรี ท่านได้บุญนะฮะ ฮานอยก็หมดหมดไปหลายวันแล้วผมก็ใช้ ใช้หน้าใหม่ใช้ใช้เล่มใหม่ เล่มใหม่ วันนี้ได้อะไร ไอ้ย้อนย้อนให้ดูสองสองสองวันก่อนนะ <laughs> ย้อนให้ดูสองวันเลยเมื่อวันที่สิบสองนะให้แปดไป สิบสองให้แปด แปดออกสามฮานอยสี่ฮานอยนะสิบสอง เดี๋ยวเร็ววันที่สิบสอง ใช่เปล่าที่ สิบสี่ไม่ใช่สิบสองสิบสี่ให้แปดไป หวยออกแปดหกศูนย์นะฮะ เฉพาะกิจสองหกสองแปด กาชาด แล้วก็หกหกแปด ปกติและสองแปด <laughs> วี ไอ พี นะฮะวันที่ สิบห้า เมื่อวานสดๆร้อนๆนะฮะให้เลขเก้าไปตัวเดียว เก้ามา หนึ่งเก้าเจ็ด เฉพาะกิจ เก้าสามสอง พิเศษ ศูนย์เก้าสาม ปกติ นะฮะ นี่เฉพาะเลขตัวเดียวของผมนะเข้าวันละสามสี่นอยเท่านั้นเอง นะฮะเข้าวันละสามสี่นอยเท่านั้น ก็ ใครที่เชื่อผม ก็ <laughs> ได้ตังค์ได้ตังค์โดยเฉพาะ นะฮะที่มีชื่ออยู่ใน หนังสือเมื่อกี้คือคือ เอ่อ ธนพรแซ่เอียเนี่ย โอ้โห เชื่อไหม ท่านช่วยค่าเน็ตผมทุกวันนะวันละสองร้อยทุกวันเลยทุกวันนะเป็นเดือน แล้วพอผมส่งหวยไปปุ๊บปุ๊บสมมุติว่าตอนนี้เขาขอ เขาขอให้ส่งก่อนสี่โมงเพราะว่าจะไปแทงอะไรลาวทีวีด้วยเพราะมันไปออกลาวทีวี ก็ขอก็ให้ไปขอมาสามสี่วันแล้วบางทีผมก็ไม่ไม่ทำไม่ทันไปธุระบ้างอะไรบ้าง นะฮะไปออกลาวทีวีด้วยก็พอส่งปั๊บส่งตอนสมมติว่าส่งสามโมงเช้าเนี่ยพอส่งปั๊บเดี๋ยวโอนช่วยค่าเน็ตมาแล้ว ช่วยค่าเน็ตผมมาเลยสองร้อยสองร้อยสองร้อยนะฮะเป็นเดือนละ ก็ขอขอบ พระคุณนะฮะขอขอบพระคุณด้วยที่ ช่วยกันออกค่าเน็ตนะ ใครที่ ไม่ได้ช่วยผมออก ก็ไม่เป็นไรนะแต่ท่านอย่าพูดว่าแทงไม่ทัน ขับรถอยู่อะไรอยู่ท่านอย่าพูด ไม่ต้องพูดนะคือเงียบไว้เถอะ ท่านถ้าแทงไม่ทันก็ไม่เป็นไรท่านเงียบไว้ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะไปขอตังค์ท่านนะไม่มีนะบางท่านนี่ สองสามปีนะอยู่นครสวรรค์คนหนึ่งสองสามปีไม่เคยช่วยผมสักบาทแล้วผมก็ยังไม่เคยว่าเลย ไม่เคยไปขอเขา เพียงแต่ผมบอกว่า เขาเข้ามาใหม่อย่างเงี้ย ผมก็บอกโอ้โหของเก่านี่สองปีฝ่าไม่เคยช่วยค่าเน็ตผมบาทสักบาทเลย <laughs> เนี่ยมันมีนะแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ไม่ผมก็บอกว่าใครจะช่วยก็ช่วยไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร นะแล้วก็มีที่กรุงเทพร้านทำผมอะ แต่บ้านอยู่ผมบ้านอยู่สกลนครแถวพังโคน นั่นก็สามปีฝ่าไม่เคยช่วยผมเลยผมก็ยังไม่ว่าอะไรเลยนะฮะก็เอาไปพิจารณากันใครจะช่วยก็ช่วยไม่ช่วยก็ไม่ช่วยอย่าพูดเท่านั้นเองว่าเออคือไม่ชอบอะแก้ตัว นะฮะไม่ เฉยไว้นะเฉยไว้ <laughs> วันนี้ลงให้แล้วนะลงให้แล้วเอาไปหาค่ากับข้าวฮะขากับข้าวหาค่ากับข้าวกัน ก็ วิ่ง เอ้ยไม่ใช่ตัวเดียวหกวิ่งลูดก็หกกับสามก่อน ฮะเฉพาะกิจกาชาดพิเศษหกกับสามแล้วก็ปกติแล้ว วี ไอ พี วิ่งลูดนะฮะแปดกับห้าถ้าหกออกไปแล้วท่านหาตัวในนี้นะฮะในนี้ออกทุกตัวนะฮะสามแปดห้านี่ออกแทบทุกตัวนะฮะ ถ้าหกออกไปแล้วเนี่ยสองนอยอะไรเราเปลี่ยนเลยถ้าจะเล่นต่อแต่ว่าผมไม่ได้สอนให้เล่นต่อ นะฮะ ผมไม่ได้สอนให้เล่นต่อ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้ ผมได้ศูนย์นะผมไม่ได้ได้เก้า เมื่อวานผมได้ศูนย์ เพราะว่าหวยออกหนึ่งเก้าเจ็ดไปแล้วไง ตัวเดียวผมให้เก้าแต่ว่าผมมีพิเศษของผมผมเล่นศูนย์ นะฮะผมก็ได้ศูนย์มา หักลบกบหนี้แล้วคืออุเราวิ่งบนเยอะเมื่อวานออกกำลังกายบนไปเยอะก็เลย เอ่อ รูดก็เลยเหลืออยู่ยี่สิบบาท ยี่สิบนะฮะก็เลย ได้มากำไรนะสุทธิก็ แปดเข่งกับสองขีดนะฮะ <laughs> บัตรได้ประตูมาแปดเข่งกับสองขีดนะเข้าใจนะฮะแปดเข่งกับสองขีดคือ เพื่อนก็ ฝากซื้อด้วยนะฮะฝากซื้อด้วยก็ตอนนี้เพื่อนก็ฟันไปแล้ว <laughs> สามพันคือได้ทุกวันนะว่าได้ได้ได้หกร้อยบ้างสามร้อยเอ้ยหกร้อยแต่ไม่ไม่ต่ำกว่าหกร้อยนะคลิปคลิปนั่นที่ที่เขาฝากมาเนี่ยก็เอาไปหาค่ากับข้าวได้ทุกวันนะแต่ท่านต้องเชื่อผม ไม่ใช่ว่าโอ้ดูของผมเออสูตรนี้มัน สามร้อยวันสี่ร้อยวันมันก็ไม่เคยหลุดแต่ไปเอาสูตรคนอื่นเนี้ย ใช่ไหมเอามาปนกันแล้วผิดขึ้นมาแล้วบอก ไม่ได้นะท่านจะตามผมก็ตามคนเดียวตามเลขตัวเดียวของผมคนเดียวเลย นะตัวเดียวของผมนี่แหละทำให้ท่านมีปลาทูกินทุกวันก็แล้วกันนะผมรับรองเลยท่านมีปลาทูกินทุกวันนะ ไปดูในนั้นได้ไปดูในในคอมเมนต์ได้นะส่วน หวยรัฐบาล เมื่อคืน อ๋อเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าเอ้ยทำไมผมตื่นเออผมซื้อเยอะ นะฮะ มันซื้อเยอะเนี่ยผมระบายสีไปแล้ว ระบายสีไปหมดแล้วเหลืออะไรรู้ไหมฮะมันหลงอยู่อ่ะ ก็คือเลขนี้ฮะแปดหนึ่ง แปดหนึ่งซึ่งตรงกับ ตรงกับเลขตัววิ่งฮะนี่ฮะ แล้วก็แปดหนึ่งตัวเนี้ยผมก็เลยใส่ ใส่ไม่ใช่ใส่ไอ้นั่นอย่างเดียวไปซื้อรัฐบาลที่หามันตรงด้วยเนี่ยที่มันตรงกับแปดหนึ่งโดยเฉพาะ แปดแปดหนึ่งนะ แปดแปดหนึ่งนี่แหละผมใส่เข้าไปอีกก็ ถ้าถูกรางวัลใหญ่ก็ได้หลายตังค์นะแปดเก้าหมื่นแสนหนึ่งก็ยังดีนะดีกว่าอยู่เปล่าๆเงินแค่ นะฮะซื้อ รัฐบาลแค่ร้อยนี่เกิดถูกรางวัลใหญ่ขึ้นมาเราก็ได้ <laughs> แปดหมื่นเก้าหมื่นก็ยังดีแล้วนะคงเข้าใจนะเข้าใจ <laughs> ไปหาซื้อตอนสี่ห้าทุ่มอะ <laughs> พอมาระบายสีเอ้าเฮ้ยลืม ไม่ได้ลืมมันข้ามไปอ่ะมันเหมือนเหมือนผมก็บอกแล้วว่าผมบางทีมันมีลางสังหรณ์ นะฮะมีลางสังหรณ์แล้วเมื่อคืนเข้าไปนี่ครับ ก็คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะ เลยเวลาแล้วสวัสดีครับ